โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Yoys Official นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Apex Legends นะครับผมก็ทำวิดีโอกันสดๆ ตอนตี 1:30นี่แหละนะ ก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วสำหรับซีซั่น10 Emergence นะครับ ก็มาทั้งตัวละครใหม่ อาวุธใหม่ การเปลี่ยนแปลงแบบ World Edge ใหม่ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ เป็นน้องออยนะครับ ช่อง s s Lens นะครับอ่ะลองทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับผม
สวัสดีทุกคนครับผม
ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยวะ
อันยองทุกท่านครับผม
คือต้องบอกก่อนว่าผมกับน้องออยเป็นตี้ประจำที่เล่นเกมนี้ด้วยกันอยู่แล้ว แค่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดหรือว่าไม่ได้ลงวิดีโออะไรด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบ skill ของ Seer นะครับที่เป็นตัวละครใหม่แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ แล้วก็การ buff nerf อาวุธต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่ Firing Range กันเลยนะครับผมไปกดเลยครับอ่ะกูเนี่ยต้องกด
กดอยู่แล้วครับกดอยู่แล้วเสมอ
อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโฉมของโฉมเขาเรียกอะไรว่ารูปโฉมของ Seer แล้วกันที่ ก็เท่นะเออเป็นชายหนุ่มผิวสีมีอะไรเกาะอกเหมือนไอรอนแมน
ใช่ใช่ใช่
ความสามารถของ Seer เราก็น่าจะเห็นกันตั้งแต่ใน trailer แล้วนะครับ ว่ามันเป็นการ ขัดศัตรูด้วย micro drone นะครับ แล้วก็มี ultimate ที่ใช้กางอาณาเขตเพื่อตรวจจับศัตรูเป็นสาย recon เหมือน Bloodhound นะครับ ตอนที่มันปล่อยมาคนก็โอ้โหแซวกันใหญ่เลย Bloodhound จะตกงานไหม แต่ว่าหลังจากที่ลองแล้วก็รู้สึกว่า ผมว่าไม่ตกงานนะ เออ แล้วก็มันน่าจะทำงานร่วมกับ Bloodhound ได้ด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเรามาลอง skill กันก่อนเลยนะครับ อ่ะ passive อ่ะ เดี๋ยวผมจะถือปืนนะครับ passive เนี่ยเวลาที่เราเข้า scope นะครับผมนี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการมองเห็นสัญลักษณ์นะครับเป็น เหมือนคลื่นหัวใจครับ heartbeat ของศัตรูเนี่ยเห็นไหมผมขยับไปน้องออยก็จะยืนอยู่เห็นไหมมันจะขึ้นอยู่ทางขวาทางขวาพอผมหันมาปุ๊บก็จะเจอแบบนี้เอง ปัญหาของมันคือเดี๋ยวให้น้องออยลองเล็งผมกลับ หยิบปืนแล้วลองเล็งผมดูครับเล็งเล็งเล็งเฉยๆ
เล็งกลับนะฮะ
เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงเหมือนแบบเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างรบกวนเราอยู่ ก็คือมันก็มีข้อเสียของมันก็คือว่า คนที่เล็งเราอยู่เนี่ย นะเรา มันก็จะเป็นการเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูด้วยอ่ะไอออยหลบหลบหลบอยู่ตรงนั้น เล็งอยู่ปะ
เล็งอยู่เล็งอยู่
เอ้ยเนี่ยมันจะได้ยินเสียงจางๆ คือถ้าคุณผู้ชมทางวิดีโอนี่อาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าเอาไปลองดูเดี๋ยวก็เขารู้ว่าเป็นยังไง
อ่ะ ไก่
โอเค ทีนี้ skill Q มาเดี๋ยวให้น้องออยเปลี่ยนเป็น Valkyrie จะได้เห็นภาพแบบสั้นๆทีเดียวเลย อ่ะ skill Q นะครับ มันจะมีชื่อว่า Focus of Attention นะครับผมเวลาที่เรากดใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการเปิดเผยตำแหน่งศัตรูนะครับ แล้วก็มองเห็นเกราะเห็นเลือดศัตรู แล้วก็ขัดขวางการทำงานทุกอย่างของศัตรูนะไม่ว่าจะเป็นการชุบเลือดชุบเกราะหรือว่าแม้แต่ skill เดี๋ยวผมให้น้องออยลองบินบินดูครับ ผมปล่อย skill ปุ๊บ
ไม่โดนไม่โดน
อ้าวว้าว
สูงไป ไม่โดนไม่โดน
<laughs> คือมึงบินสูงไปใช่ไหมเว้ย
ใช่ส่งไป
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวเราลองหยิบอาวุธใหม่มาให้ดูก่อน อาวุธใหม่ในซีซั่นนี้ก็คือ Rampage นะครับผมก็เป็นปืนที่ตามเรื่องคือไอ้ Rampart เนี่ยเขาสร้างปืนนี้ขึ้นมา Rampart สร้างปืน Rampage เออมึงตั้งชื่ออย่างอื่นไม่เป็นไงวะ อ่ะให้ดูอัตราการยิงก่อนนะครับนี่ Fire rate มันไม่ใช่ปืนที่ยิงเร็วนะดังนั้นเวลาที่จะยิงศัตรูก็ระวังระวังนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอา ระเบิดเทอร์ไมต์ไหนเดี๋ยวนะ
Thermite grenade here.
นี่มีผู้ช่วยนะครับสมมุติว่าคุณได้เทอร์ไมต์มากดใส่นะครับปึ๊บ นี่แล้วลองยิงใหม่ครับ นี่ครับ fire rate จะสูงขึ้นมากนะครับแต่ว่ามันก็จะกินพลังงานของระเบิดไฟเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นอาวุธใหม่ลองไปหยิบมาเล่นกันดูในเกมนะตอนเจอนะครับมากันที่การเปลี่ยนแปลงของอาวุธใน Airdrop นะครับผมก็ใครที่ชอบเล่นเกมนี้ตั้งแต่ซีซั่น2นะครับนี่คือ Alternator นะครับที่กลับมาพร้อมกับ Disrupt Round นะครับอันนี้เดี๋ยวให้น้องออยไปหยิบเกราะมาใส่ก่อนเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดู นี่คือน้องออย Valkyrie ที่ใส่เกราะแดงนะครับคุณดูนะครับนี่คือประสิทธิภาพของ Alternator ใน Airdrop ครับ คุณลืมเปิด Friendly Fire <laughs> ได้หนึ่งหาพอป่ะ
อะไรครับเนี่ย
เอาไว้
อ่ะลองยิงดู
เรายิงนะ ดูครับนี่ครับ ยิงไปประมาณกี่นัดเองไม่รู้ครับคือแบบแรงมากดู อุ้ยโทษ
โอ้
<laughs> อันนี้หยุดนิ้วไม่ได้คือประสิทธิภาพของ Alternator ที่ติด Disrupt Round นะครับมันจะทำ damage กับศัตรูที่ใส่เกราะแรงขึ้นมากๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเข้าเนื้อเนี่ยเข้าเลือดเนี่ยมันจะ damage ลดลงนิดนึงอ่ะออยเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะยิงให้เกราะแตกก่อน นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเข้าตัว damage จะไม่ขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเกราะนะมันก็ damage ก็จะเบาลงนั่นเอง ส่วนอีกปืนหนึ่งที่ย้ายไปอยู่ใน Airdrop เหมือนกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าแม่งเหี้ยมาก <laughs> นั่นก็คือ Spitfire นะครับผมปกติ Spitfire เนี่ยมันจะปืน LMG ใช่ไหมที่ fire rate ค่อนข้างต่ำแต่กระสุนมันเยอะแต่คุณมาดูครับเมื่อ LMG อย่าง Spitfire อยู่ใน Airdrop <laughs> ดูครับคุณดูผมยิงกับ dummy ดูครับ นอกจากมันจะนิ่งนะครับมันยังยิงเร็วมากเร็วแบบทุเรศมากๆเลย อ่ะโอเคนี่ก็คือ2อาวุธใหม่นะครับที่เข้าไปใน Airdrop นะครับผมส่วนปืนที่ออกมาจาก Airdrop ก็จะเป็น Prowler นะครับเป็นปืนนี้ซึ่งเขาตัดเอา Select Fire ออกนะครับไม่มีแล้วไอการยิงรัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงแบบ5นัดนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดู นี่ครับสมมติว่าเอ้ยคือ damage มันยังได้อยู่แหละสมมติว่าคุณ burst โดน5นัดเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ75นะครับ60 70เลยถ้าเกิดยิงโดนตัวนะครับผม อ่ะได้เวลาทดลอง skill กันต่อของ Seer อ่ะเดี๋ยวเราเลือกเป็น Valkyrie นะ อ่ะเดี๋ยวลองบินดูนะครับผมจะกดให้ดูนะลองประมาณนี้ นี่นะครับ
Lifting the veil.
เห็นไหมครับ Valkyrie บินอยู่ก็คือร่วงเลยนะครับคือการทำงานของ skill Q ของ Seer เนี่ยก็คือ นอกจากจะทำ damage แล้วเปิดเผยหลอดเลือดแล้วก็หลอดเกราะของศัตรูเนี่ยมันยังขัดการทำงานของ skill ของตัวละครอื่นๆด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าอย่าง Valkyrie เนี่ยมันมีบินใช่ป่ะตัวอื่นเนี่ยอย่างออกเทนเอ้ยคิดเล่นๆนะออยสมมติว่าออกเทนแม่ง stim อยู่แล้วกดโดน Q เนี่ย stim อยู่ทำงาน <laughs> เฮ้ยมันจะได้จริงเหรอวะอ่ะลองพร้อมนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ลองดูดิ
กูดาวมาละ1 2กด Q
The great unveiling.
หยุดปะ ไม่หยุดปะ
ไม่มั่นใจไม่หยุดเฮ้ย เหมือนจะหยุดนะเอาใหม่ดิ
หยุดด้วยเหรอเดี๋ยว20วิรอ20วิเฮ้ยถ้าหยุดนี่เหี้ยนะ <laughs> คือออกเทนโดนปุ๊บนี่คือ
เออ
skill Q ขัดเลยเหรอ
ใช่ซึ่งการซิลขัดเนี่ยก็จะรวมถึงการเติมยาด้วยนะ
ก็ เติมยาเดี๋ยวเราไปมึง12วิเดี๋ยวค่อยใช้ดูนะครับเดี๋ยวมาดู ulti ก่อน ulti ก็คือ skill ที่มีชื่อว่า Exhibit นะครับคืออันเนี้ยมันจะเป็นการทำงานเหมือนกับ skill ของ Horizon นะครับคือเราจะปาไอ้ micro drone ไปปุ๊บตรงจุด นี่แล้วมันก็จะกางอาณาเขตขึ้นมานะครับแบบนี้เลยใหญ่มากนะฮะแล้วใครที่อยู่ในโดมเนี่ยนะมันจะบอกหมดเลยเห็นไหมเห็นไหม เฉพาะศัตรูที่วิ่งนะเนี่ยอย่างน้องออยวิ่งอยู่เห็นไหมเห็นรอยเท้าเห็นเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วก็หน้าจอเราจะบอกด้วยว่ามีศัตรูกี่คนที่อยู่ในโดมนี้นะครับแต่ไหนน้องออยลองเดินเดินทั่วไป เห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่เดินเนี่ยอันนี้เดินเดินปะ
เดินเดินเดิน
เอ้าเดินก็บอกตำแหน่งนะเนี่ยไหนลองวิ่งนี่วิ่ง
บอกตำแหน่งแต่ถ้าอยู่นอกวงไม่ออก
ถ้าอยู่นอกอาณาเขตไม่บอกครับไหนลองวิ่งวิ่งในนี้วิ่งในนี้
ใช่ไหม
ไม่ทันละ ulti หมดแต่ไม่เป็นไรโอเคครับก็ประมาณนี้นะมันทำให้การต่อสู้ในอาณาเขตของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ
หมดพอดีเลย
ไหนเราจะลอง skill Q ตอนออกเทนใช่ไหม
ได้
เดี๋ยววิ่งมานะ
เดี๋ยวผมวิ่ง
วิ่ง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 ตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลย
รัวๆเลย ไม่ถอยไปนิดโอเค
นะหนึ่งต่อ
Drop the veil.
หยุดไหม
หยุดหยุด
หยุดด้วยนะ
เก็บยาเลยอ่ะเก็บยาเลย
หยุดเลย เบรกคือแบบหยุดหยุดวิ่งไปเลยใช่ไหม
อืม ไม่มันคือเก็บยาเลยอ่ะ stim อยู่ก็ใช่เก็บ stim เลย
เก็บ stim เลย โอ้ my god แปลว่ามันโหดมากนะครับอย่างนี้นึกภาพแบบถ้า Valkyrie มันบินอยู่บนเหวอะแล้วเราก็ skill Q ตุ้มเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ตกเหวตายแล้วก็ได้ kill อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวน่าจะมีไฮไลท์ให้ได้ดูกันโอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหมน่าจะหมดแล้วป่ะอาวุธ
มี
มีไอ้นี่
นี่ครับ
ใช่ hop up ใหม่นะครับ Boosted Loader นะครับก็เอามาแทนAnvil Receiver กับอะไรนะไอ้ Quick Draw Holster นะครับเอาออกไปแล้วนะครับการทำงานของมันก็คือเวลาที่เราใส่กับ Wingman หรือ Hemlock นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีมิเตอร์สีเขียวกับสีเทาอยู่ให้เรายิงไปครับ พอมันลดมาถึงสีเขียวปุ๊บกด reload ปุ๊บมันจะ reload ได้เร็วมากแล้วก็จะได้กระสุนโบนัสด้วยสังเกตว่า Wingman ถ้าไม่ใส่ต่อแม็กเนี่ยมันจะมี6นัดแต่พอได้โบนัสกระสุนจะกลายเป็น8นัดนั่นเองซึ่งมันก็ใช้งานได้กับ Hemlock ด้วยเดี๋ยวผมลองกับ Hemlock ให้ดูนะครับ Hemlock ยิงปึ้ง เหลือยังหมดนี้กดเฮ้ยไอ้อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้ยังไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับนี่โอ้ reload อย่างเร็วได้กระสุนโบนัสเพิ่มด้วยนะครับก็ใครที่ เล่นเกมแล้วไปเจอก็ไปลองหามาใช้กันดูกับ Boosted Loader นะครับ Hop Up ใหม่หมดยังอันนี้หมดจริงๆยัง
น่าจะหมดแล้วนะฮะ
โอเคครับนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของ Apex Legends Season 10 Emergence นะครับก็จริงๆแล้วยังมีส่วนของ rank ในโหมด Arena มีการปรับปรุงแผนที่ World's Edge ที่ไม่รู้คนสร้างแม่งเป็นหาอะไรชอบระเบิดตรงนั้นตรงนี้ทิ้งนะครับจุดที่ผมกับน้องออยชอบลงประจำอย่างเทนยาดเนี่ยไม่ก็ไปละสู่ขิต <laughs> ต่อไปก็ต้องไปหาจุดใหม่ลงกันละโอเควันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับกับรีวิวตัวละครแล้วก็รีวิว skill นะครับของ ซีซั่น10นะครับแล้วก็เจอกันได้ในเกมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากผมนะแล้วก็อย่าลืมนะผู้สนับสนุนนะครับที่มาช่วยเราเล่นวันนี้นะครับน้องออยนะครับผมก็ใครชอบก็ไปกด follow ช่องน้องก็ได้นะครับเอเลนนะครับตามไปดูได้นะจริงๆแล้วผมกับน้องออยตีประจำเล่นกันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบทำวิดีโอหรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ครับเล่นกันเอาฮามากกว่าขนาดเอาฮาซีซั่นที่แล้วมันไป Diamond นะครับคุณผู้ชมนะแล้วมันก็ทิ้งเพื่อนไว้ที่แพลตินัมนะฮะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับ ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูง
ดูมีระเบิดไม่พอใจ
นะครับ
เอาโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับคุณผู้ชมทุกท่านนะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคสวัสดีครับผมน้องออยครับบ๊ายบายคุณผู้ชม
เจอกันครับ
ครับผม คือสิ่งนี้มีเอาสองรอบใช่ไหมอัดสองรอบกันเล่นหมดเลย
ได้หมดชอบมาก